สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิป รีวิวตัวเครื่อง Formovie X5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกันหน้านี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับ เพื่อสำหรับควบคุมตัว formovie X5 นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มบนข้างบนสุด แล้วก็มีปุ่ม สั่งการด้วยไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ปุ่มเมนูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มตกลงซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่ม Home นะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเมนูเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอครับ เมื่อกดปุ่มเมนูที่ขวาบนนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น เมนูขึ้นมานะครับ ก็สามารถมาปรับตัว โฟกัสที่ตรงนี้นะครับ Screen Focusing แล้วก็ ปรับให้ขนาดพอดีกับจอได้นะครับ โดยเครื่องตัวนี้ก็จะเป็น auto focus ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ keystone หรือว่าคางหมูเนี่ยก็มา manual ปรับเอานะครับ ก็ใช้รีโมทในการปรับนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน อันนี้ก็จะเป็น แอปที่มากับตัว X5 นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มลงไปได้นะครับ ในการเสียบตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ .apk นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องตัว X5 นะครับ ก็จะมี internal storage ที่ 128 จิกนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็สามารถเรียกดูไฟล์รูปภาพ ไฟล์เพลง ไฟล์หนังจากในเครื่องได้เลยนะครับ กรณีที่ไม่ได้ต่อตัว Wi-Fi Input ก็จะมี ให้เลือกต่อกับ USB นะครับ แล้วก็ HDMI 2 ช่องนะครับ ในส่วนของ Network ก็จะเป็นต่อ Wi-Fi ครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ Image นะครับ ก็จะมีให้เลือก ความสว่างนะครับ เป็นระหว่างวันหรือว่าช่วงกลางคืนนะครับ ก็สามารถมาเลือกได้นะครับ Image Mode ก็จะมี Standard Mode นะครับ โหมดกีฬา โหมดดูหนัง โหมดเด็กนะครับ แล้วก็ Custom ได้ด้วยนะครับ ก็มาปรับค่าความสว่าง Contrast ได้เองเลยนะครับ รวมถึงตัว Color Temperature ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Advanced Setting นะครับ ก็กรณีที่นำตัว X5 ไปแขวนบนฝ้านะครับ ก็ให้มาตั้งค่าที่ในส่วนนี้นะครับ โดยให้ตั้งเป็น Hanging Front Projection นะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงเนี่ยก็จะมีให้เลือกโหมดนะครับ โหมดแบบภาพยนตร์นะครับ เกม หรือว่าฟังเพลงนะครับ หรือโหมดกีฬา โหมดข่าวนะครับ ก็มาเลือกได้ Custom ก็ได้นะครับ ปรับให้ surround หรือว่าจะ boost เสียงก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีในส่วน Advanced Setting ก็กรณีที่ไปต่อลำโพงเพิ่มนะครับ ก็มาต่อได้นะครับ แต่จริงๆตัว X5 ก็เสียงก็น่าจะดังอยู่แล้วนะครับนะอันนี้เราสามารถมาเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ลำโพงไปออกที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ต่อเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ auto focus อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนระบบนะครับ ก็จะมีให้ตั้งค่า screen saver นะครับ ตั้งภาษานะครับ ตอนแรกเครื่องที่มาเนี่ยก็จะเป็นภาษาจีนมานะครับ เราก็ต้องมาตั้งปรับภาษาตรงนี้เอานะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กรณีที่สมมุติไปตั้งค่าผิดนะครับ อยากจะรีเซ็ตกลับมาที่ค่าโรงงานก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ Factory Reset อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น Bluetooth Remote Control นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ภาพตัว X5 เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นภาพ 4K นะครับ ความสว่าง 4,500 ลูเมนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ